ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่ 1 นะ เดี๋ยวไปฟังเลยนะว่าประโยคไหน match กับภาพที่สุดตอนสอบจริงไม่มีสคริปต์แบบนี้นะ ลองหลับตาก็ได้ ลุยเลย
A. The estate manager is overseeing property sales. B. The art dealer is negotiating the purchase of a vintage vase. C. The antiques appraiser is evaluating a rare painting at an estate sale. D. The art historian is analyzing a famous sculpture at a museum exhibit.
มาเฉลยกันนะครับ เริ่มจากข้อ A บอกว่า the estate manager แปลว่าผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ฮะ estate manager ผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ is oversee oversee เนี่ยแปลว่าควบคุม ดูแล จะไม่เหมือน overlook นะ ถ้าเป็น overlook แปลว่ามองข้าม คนละความหมายกัน oversee ควบคุมดูแล oversee ควบคุมดูแล property sale property ก็อสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน เขาบอกว่าผู้จัดการอสังหาเนี่ยกำลังดูแลการขายอสังหาริมทรัพย์อยู่นะ B boy ครับบอกว่า the art dealer dealer แปลว่าพ่อค้าแม่ค้า is negotiating แปลว่าเจรจาต่อรอง the purchase of vintage vase vase แจกันครับ vintage คือโบราณแต่มีคุณค่านะ โบราณแต่สูงค่า vintage โบราณเก่าแต่สูงค่ามีคุณค่า เนี่ยพ่อค้างานศิลปะกำลังเจรจาการซื้อแจกันเก่าแก่โบราณอยู่อ่ะ เฮ้ย 5,000 ปีอ่ะ ขอต่อจากล้านหนึ่งเหลือ 5,000 ได้ไหม C cat บอกว่า the antiques appraiser คำนี้เป็นคำผสมนะจ๊ะ appraiser แปลว่าผู้ประเมิน antiques จริงๆ เป็นคำนามอ่ะ มันจะแปลว่าของโบราณนะฮะ เนื่องจากว่าผู้ประเมินเนี่ยมักจะประเมินราคาของโบราณหลายชิ้น เขาเลยเติม s นะ เป็นคำผสม มองซะว่าเป็นคำนามก้อนเดียวกัน is evaluating evaluate จะแปลว่าประเมิน a rare painting and at an estate sale เขาบอกว่าผู้ประเมินราคาของเก่าแก่โบราณนะเนาะเขากำลังประเมินรูปภาพที่หายาก rare หายากเป็น adjective ที่งานขายอสังหาหรืองานขายทรัพย์สินอยู่ estate sale เนี่ยจริงๆ มันอาจจะหมายถึงงานที่สมมติมีบ้านหลังหนึ่ง มีคุณปู่ท่านหนึ่งเคยอยู่ แล้วคุณปู่ท่านเสียไป อุ้ยสมบัติเยอะแยะเลย ทางญาติๆก็เลยประกาศขายบ้าน รวมถึงประกาศขายทรัพย์สินในนั้นด้วย ประกาศขายรูปภาพในนั้น ประกาศขายแจกันเฟอร์นิเจอร์ในนั้นด้วย เขาเลยเรียกว่าเป็นการขาย estate sale ฮะ งานขายทรัพย์สินนั่นเอง D dog บอกว่า the art historian historian แปลว่านักประวัติศาสตร์ is analyzing แปลว่าวิเคราะห์ a famous sculpture แปลว่าประติมากรรมรูปปั้นรูปสลักแบบเนี้ย At an exhibit นะครับ อันนี้ต้องเป็น an นะ ขออภัยด้วย เดี๋ยวแก้ให้ X an exhibit exhibit ก็คือนิทรรศการ เหมือนกับคำว่า exhibition แหละในที่นี้ เขาบอกว่านักประวัติศาสตร์ด้านศิลปะกำลังวิเคราะห์รูปปั้นที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นรูปปั้นรูป KruBird เองรูปวัวเปลือยนะครับ ที่งานนิทรรศการแห่งหนึ่ง ตอบเป็นข้อไหนดี ในรูปเนี่ยมีคุณลุงแก่ๆท่านหนึ่งนะครับ เขากำลังมองภาพวาดอยู่ ใกล้ที่สุดเลย น่าจะเป็นข้อ C cat นะฮะ B boy ยังไม่เหมาะเพราะไม่ได้มีการเจรจาต่อรองไม่มีคนอื่นเลยนะครับ ดังนั้น C cat ละกัน ก็คือ the antiques appraiser is evaluating ผู้ประเมินของเก่าแก่โบราณเนี่ยกำลังประเมินภาพวาดหายาก อันนี้เป็นภาพวาดแน่ๆที่งานขายทรัพย์สินแห่งหนึ่งครับ